ส่วนข่าวนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะฮะเป็นเรื่องของสองครอบครัวคนบันเทิงนี่แหละ พี่ผัดไทยกับพี่ชูชุดาภานะฮะคืออย่างรู้ๆกันเขาก็เป็นเพื่อนกันเป็นแก๊งเดียวกันนะฮะแต่ล่าสุดสองครอบครัวเขาดองกันจ้าโดยน้อง เจ อาร์ นะฮะคุณหมอลูกสาวของพี่ผัดไทยนี่แหละคุณ เจ อาร์ เนี่ยเขาเป็นหมอนะฮะแล้วเป็นลูกสาวของพี่ผัดไทยได้เข้าวิวาห์นะฮะกับ จินโจนะฮะลูกชายของพี่ชูชุดาภานะฮะซึ่งก็จัดไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่คริสตจักรไครสต์เชิร์ชนะฮะสาทร
ไครเชิร์ชนะครับที่สาทรนะฮะโบสถ์เก่าแก่ที่มีมนต์ขลังนะครับก็บรรยากาศต้องบอกไปว่าเมื่อวันนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาในวงการบันเทิงมาร่วมงานกันคับคั่งเลยนะครับล้วนเป็นคนที่ที่แบบว่าเป็นที่เคารพของทั้งสองคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ก้องปิยะนะครับแล้วก็โอ้โหแก๊งแก๊งแม่แม่ป้าป้าพี่ท็อปอย่างเงี้ยเออ
อืม คือแก๊งแก๊งแม่แม่อะไรเงี้ยไปกันเยอะแยะมากมายนักแสดงดาราผู้จัดละครจากทางช่องสามเราก็ไปกันเยอะนะฮะ
โตกันมากับหลานๆไงนะฮะ
ใช่ซึ่งพี่ก้องปิยะเนี่ยก็ได้ถ่ายคลิปนะฮะก็ได้เห็นโมเมนต์บรรยากาศความดีใจชื่นใจของพี่ป้านะอารวมถึงแม่ๆนะฮะในคลิปก็จะเห็นพี่ชูชุดาภากับพี่ผัดไทยอ่ะเขานั่งกุมมือกันแล้วก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความตื้นตันนะฮะซึ่งคุณแม่ๆทั้งสองคนเขาก็ได้เขียนข้อความไว้ให้ลูกอย่างอบอุ่นกันด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งพี่ผัดไทยอ่ะเขาเขียนถึงลูกสาวนะเขาโพสต์ใน ไอ จี แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย แม่ส่งเจ้าถึงฝั่งถึงจุดหมายพาเจ้าเรียนพาเจ้าเที่ยวพาเจ้าเล่นเพื่อที่เจ้าจะได้ค้นหาตัวเองนะฮะให้บรรลุศักยภาพตัวเองให้ได้เขาบอกว่าฝ่าฟันกันมามีทั้งกำลังใจและเสียงติติงว่าเลี้ยงลูกแบบแปลกๆจะได้เรื่องหรือนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ผัดไทยเขาก็ภูมิใจในสิ่งที่เขาเลี้ยงลูกมาลูกเขาเป็นหมอแล้วตอนนี้ก็ได้เข้าแต่งงานนะฮะด้านพี่ชูชุดาภาเนี่ยแหละฮะก็ได้เขียนถึงลูกด้วยเหมือนกันนะฮะรวมถึงลูกสะใภ้เนี่ยแหละซึ่งพี่ชูก็บอกว่าเนี่ย คุณแม่ปลื้มใจและขอแสดงความยินดีและมีความสุขมากๆขอให้ลูกทั้งสองครองรักกันยืดยาวตลอดไปเดินจูงมือกันไปไม่มีวันปล่อยนะฮะและคุณแม่จะขอรับ เจ อาร์ มาเป็นลูกสาวเขาบอกว่าเนี่ยมากกว่าลูกสะใภ้นะคะรักลูกทั้งสองมากค่ะนะฮะก็เรียกว่าเป็นลูกสาวเลยนะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัวด้วยนะฮะพี่ชูกับพี่ผัดไทยนะครับ